ขายแบบปลีกใช่ไหมถุง7 ถุงร้อย7 ถุงร้อย
ส่งร้านขายต้นไม้เลยครับ
ส่งร้านขายต้นไม้คือเอาใส่เป็นถุงปุ๋ยอย่างนี้ไปเลยเหรอ
เราจะบรรจุเป็นถุงปุ๋ยให้เขาเป็นไซส์ใหญ่ นี่จะเป็นไซส์ใหญ่เลย
อ๋อ
นี่จะเป็นไซส์ใหญ่ เราจะบรรจุให้เขาเต็มกระสอบอย่างนี้เลย แต่ก่อนนะทำขายเกี่ยวกับตลาดนัดคลองถมนะผ่านตัวเอง มาขายดินมาทำดินส่งต้นไม้เพราะช่วงที่โควิดเข้ามาพอดีก็เลยพลิกโอกาส ถ้าเราไป มุ่งจะขายตลาดอย่างเดียวโควิดเข้ามาเราก็ขายของไม่ได้
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องสตังค์อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะสตังค์ก็จะพาทุกคนนะคะมาดูเนี่ยค่ะโรงงานผลิตดินนะคะผลิต ดินเพาะปลูกนะคะนี่ค่ะ ก็เป็น โรงงานเพื่อนพ่อนะคะก็แต่ก่อนเคยขายของด้วยกันแต่ว่าเจอโควิดนะคะก็เลย มาทำปุ๋ยแทนนะคะก็มาทำดินเพาะปลูกนะคะสูตรครอบจักรวาลค่ะก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่ค่ะพ่อก็มาซ่อมเครื่องจักรให้น้าเขานะคะน้าตั้นนะคะ มาซ่อมเครื่องจักรให้ ก็จะมีนี่ค่ะ มีพวกมะพร้าวใบไม้ สับมันก็สับออกมาให้เป็นเหมือนลูกเต๋าอะค่ะ สับเป็นเครื่องสับอะค่ะ นี่ค่ะพ่อก็จะมาซ่อมเครื่องเนี่ยค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเครื่องอะไรนะคะก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายอะค่ะหนูก็ไม่กล้าถามสูตรน้านะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ค่ะก็จะมีดิน มีใบไม้มีใยมะพร้าว เท่าที่เห็นนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือเครื่องทำปุ๋ยมะพร้าวนะคะก็มัดอยู่ในถุงนี้ก็จะเป็นปุ๋ยๆนะคะ ไม่กล้าเปิดอะค่ะ อันนี้ คือเครื่องมันพังนะคะพ่อก็เลยต้องมาทำด้วยค่ะ ก็เป็นปุ๋ยมะพร้าวนะคะ พวกมันกระเด็นใส่หนู อันนี้คือบดใบไม้ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องบดใบไม้นะคะ เนี่ยค่ะ เท่าที่ดูก็เห็นนะคะ เขาบดรวมใส่กับพวกกากมะพร้าวนะคะ เขาก็บดรวมใส่กับพวกกากมะพร้าว อันนี้ค่ะ คือยังไม่เห็นขั้นตอนตอนที่ทำดินตรงนี้เลยนะคะ ดินมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้อะค่ะ เป็นดินสีดำๆค่ะ ตัวที่เขาใช้ผสมนะคะ เท่าที่เห็นก็เนี่ยค่ะ จะเป็นพวก ตัว ใยมะพร้าวนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นใยมะพร้าวที่เขาบดเสร็จแล้วก็มีใบไม้เนาะ แล้วก็นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นดิน ตัวนี้เนี่ย ไอ้ตรงเนินดำๆเนี่ย ก็คือ เป็นอันที่เขาทำเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตรงที่ใส่ถุงแล้วนะคะ ดินเพาะปลูก ดินเพาะปลูกนะคะ ค่ะ เป็นอันที่เขาใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี้เขาก็น่าจะ ตากเอาไว้นะคะ นี้สูตรหนูก็ไม่ค่อยรู้นะคะ เพราะว่า อันนี้ค่ะน้าเขา ทำอะค่ะ หนูก็ ไม่กล้าถามสูตรน้านะคะ ก็แค่มาถ่ายให้ดูเฉยๆนะคะ ก็เป็นช่วงยุคโควิดนะคะ น้าเขาก็เลยหันมาทำพวก ดินเพาะปลูกนะคะ มันก็จะส่วนมากก็จะมีมะพร้าวนะคะ กับใบไม้ แล้วก็ดินนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นพวก เปลือกมะพร้าวนะคะ ที่มันเหลือเนี่ยค่ะ ก็มาสับนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ มันก็จะมีเครื่องสับอยู่นะคะ เครื่องสับมันก็สับออกมาให้เป็นเหมือนลูกเต๋าอะค่ะ สับเป็นเครื่องสับอะค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะออกมาอย่างนี้ เขาก็จะเอามะพร้าวแหย่เข้าไปในเครื่องนะคะ เปลือกมะพร้าวอะค่ะ แหย่เข้าไปแล้วก็จะเครื่องก็จะพ่นออกมานะคะ อันนี้ทำอะไรกันคะนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ปลูกต้นไม้
อ๋อ
เขาจะเอานี่ยัดใส่ฝอยมะพร้าว
อ๋อ
ที่เขาไปสร้างตามคอนโดไง
ประดับไว้ประดับ
ไว้ประดับใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ไอเดียของเจ้าของโรงงานใช่ไหมคะเนี่ย
ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้
อ๋อ อันนี้คือทำไว้เอาไว้
นี่ทำไว้ออเดอร์เขาสั่งมา200
อ๋อ ค่ะค่ะ อืมยัดใส่เข้าไปให้มันเต็มเลยใช่ไหมคะ
ยัดมันเต็ม แน่น
ให้มันแน่นๆ
เช็คเนี่ยเช็ค อยู่กับปลูกพวกสลัดพวกอะไรต่ออะไร
อืม อันนี้คือเขาสั่งไปเอาไปเขาสั่งไปปลูกอะไรเหรอคะ
ปลูกต้นไม้มันก็ยังดอกไม้อะไรเนี่ย
อ๋อ ปลูกพวกเอ่ยพวกไม้เลื้อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ ค่ะ จะเป็นช่องเออ อ๋อ นี่เหรอคะ ทำเสร็จแล้วเนาะอืม ไปก็จะยัดก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ นี่อันนี้เป็นเจ้าของโรงงานใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะก็ อันนี้คือ ตรงเนี้ยเป็นดินกองเนินดินตรงเนี้ยคือทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อยังไอ้นี้ยังไม่ยังเราหมักไว้แต่เราจะไม่ผสม
อ๋ออันนี้คือหมักไว้เฉยๆ
หมักไว้เฉยๆยังไม่ได้ผสมเราต้องรอผสม
อ๋อ อ๋อค่ะ แล้วอันนี้อ่ะเอาอันนี้คือ
เราจะไอ้พวกเนี้ยเราจะเอามาบด
บด
แล้วเอาไปแช่น้ำเพื่อล้างอิทินีนมันออก
อ๋อล้างอิฐดินออก
ใช่ล้างอิทินีนออกแล้วก็เอามาผสมกับที่เราหมักดินไว้แล้วเอามาบรรจุถุง
ค่ะ อืม
มันก็จะมีสูตรในการหมักอีกหลายอย่างอยู่เหมือนกันมีใบไม้ที่เราต้องหมักใบไม้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
จะได้ยินเสียงน้าตั้มหรือเปล่า
เสียงมันดังมากเลยนะ
ไม่รู้ <laughs> ดีที่ไม่น่าจะพอดี
<laughs> ไม่อยู่ตัวเอง
เดี๋ยวได้
น้าตั้นขาไอ้ลูกเต่าตัวเนี่ยค่ะ มะพร้าวที่บดไว้เป็นลูกเต๋าเนี่ยเอาไปทำอะไร
ส่งร้านขายต้นไม้เลยครับ
ส่งร้านขายต้นไม้คือเอาใส่เป็นถุงปุ๋ยอย่างนี้ไปเลยเหรอ
เราจะบรรจุเป็นถุงปุ๋ยให้เขาเป็นไซส์ใหญ่ นี่จะเป็นไซส์ใหญ่เลย
อ๋อ
นี่จะเป็นไซส์ใหญ่ เราจะบรรจุให้เขาเต็มกระสอบอย่างนี้เลย กระสอบ
เป็นกระสอบอย่างนี้
ใช่เป็นกระสอบอย่างนี้เลยไซส์ใหญ่อย่างนี้เลยแล้วก็แพ็คส่งร้านค้าต้นไม้เลยเขาก็จะเอาไปแช่น้ำล้างอีทินินออกแล้วเอาไปใส่ หน้าดินวางปลูกต้นไม้เสร็จ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีบรรจุถุงเล็กด้วยเราจะมีบรรจุถุงเล็กไว้ให้ลูกค้าปลีกย่อยที่จะซื้อไปปลูกเองก็มี
คือจะบรรจุไปเป็นทั้งถุงเล็กถุงใหญ่
ใช่ถุงเล็กถุงใหญ่
อ๋อค่ะ
มีถุงพร้อม เล็กๆ
อ๋ออันนี้คือพร้อมส่งใช่ไหมอันนี้
พร้อมส่งเดี๋ยวจะซีนแล้วเราจะซีนเย็บปากถุงมันเย็บปากถุง
ซีลเย็บปากถุงอ๋อ คือ
นี่ประมาณนี้
อันนี้เป็นบรรจุถุงใหญ่ อันนี้เป็นแบบไซส์เล็กใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ไซส์เล็ก
อันนี้สับเป็นลูกเต๋า
ไซส์เล็ก สับแบบสับเป็นลูกเต๋าไซส์เล็กนะคะอันนี้เป็นไซส์ใหญ่เนาะตรงสี ขาวเนี่ย ถุงสีขาวเป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่นี่ถุงกี่บาทคะนาตัน
น่าจะส่ง50 บาท
50 บาท ส่งคือส่ง50 บาท
ใช่ส่งร้านค้า50 บาท
อ๋อ
จะไปทำเสาหลักไม้ก็ได้ พวกกากมะพร้าวเนี่ยใยมะพร้าวเนี่ยที่เราได้มาเนี่ย เราจะไม่ได้ทิ้งเลยนะเราจะเอาไปทำ
อ๋อ
อันนี้ก็จะไปส่ง ร้านทำที่นอน
ส่ง
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปยัดทำเป็นบ้องทำเป็นเสาไม้เลื้อยที่ เขากำลังผลิตกันอยู่ที่ทำอยู่ตรงนั้น
อ๋อ ค่ะ
แล้วเป็นอย่างนี้ทุกสิ่งทุกอย่างของมะพร้าวเราจะไม่ได้ทิ้งสักอย่างเลยเราจะเอามาใช้ประโยชน์ทั้งหมดเลย
อันนี้ก็
จากที่เราแยกใยอันนี้เราเป็นเส้นใยของมัน
ค่ะใยมะพร้าวใช่ไหม
แล้วก็ใยมะพร้าวพวกนี้มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะเอาไปรองใต้กระถางได้ด้วย
รองใต้กระถาง
รองใต้กระถางเอาวางไว้ใต้กระถางเลย
อืม กระถางต้นไม้อย่างเงี้ยเหรอคะ
กระถางต้นไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้รอบหนึ่งเราไม่ต้องใส่ กรวดหรือใส่อะไรเข้าไปใส่แค่รองมะพร้าวไว้เลย
ค่ะอ๋อ
ครับ ร้อยแล้วนี่เราจะเอาไปเข้าเครื่องบด ให้มันเป็นบดอีกรอบหนึ่งเพื่อ
ตอนแต่ตอนที่ไปดูเนี่ยเห็นบดกับมะพร้าวด้วยเหรอ
ต้องมาบดกับมะพร้าว ที่เราหมักไว้ไง
โอ้ โอเค เครื่องก็ซ่อมเสร็จแล้วนะคะ
เครื่องทำปุ๋ยมะพร้าว
นี่เป็นเครื่องทำปุ๋ยมะพร้าวใช่ไหมเครื่องทำปุ๋ยมะพร้าวนะคะ
อะไร
ออกมามันจะเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ย อันนี้คือขุยมะพร้าวนะคะ ที่บดออกมาเนี่ยยังไม่แห้ง เดี๋ยวก็ต้องเอาไปตากแดดให้แห้งอีกเนาะ เนี่ยค่ะ นี่คือบดออกมาแล้วใช่ไหมขุยมะพร้าวนี่
ไปดูหน่อย
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตรงที่ตากแดดไว้นะคะ นี่ค่ะ เขาตากแดดไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงที่เขาตากขุยมะพร้าวไว้นะคะ ก็ไอ้ที่บดเมื่อกี้เนี่ยคือยังไม่แห้งนะคะ ก็เราก็ต้องเอามาตากไว้ตรงนี้นะคะ
แล้วก็มาบรรจุถุง
นี่ ตากเสร็จเนี่ยค่ะ ก็จะเอามาบรรจุถุงอย่างนี้
อย่างนี้
มันจูก็เป็นห่างขา
บรรจุถุงแล้วก็ไปส่งร้านค้าอันนี้
ก็ถอยห่างๆนี่ให้เห็น
ขายถุงละกี่บาท ถ้ารับจากโรงงานนะคะ
เราจะโรงงานส่งถุงละ10 บาท
ถุงละ10 บาทเนาะ อ๋อ จะเป็นถุงประมาณนี้
แบบนี้แล้วก็มะพร้าวสับเมื่อกี้
มะพร้าวสับ อันนี้เป็นแบบบรรจุถุงเล็กใช่ไหมคะ
ถุงนี้ก็จะเป็นแบบนี้10 บาทเหมือนกันไซส์ใหญ่
ถุงเล็ก ถุงละ 10 บาท อ๋อ
อย่างนี้
โอ้ อันนี้ล่ะข้างล่าง
เหมือนกันเหมือนกัน
อันเดียวกันเหมือนกัน
อันเดียวกัน
นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นดินเพาะปลูกนะคะ ก็คือถ้าเอาส่งร้านต้นไม้ถุงละ9 บาทใช่ไหมคะน้าตัน
ครับผม9 บาท
ถุงละ9 บาท แต่ถ้าขายแบบปีกใช่ไหม ถุง 7 ถุงร้อย 7 ถุงร้อย ขายแบบปีกนะ
ถอยมาถ่ายห่างๆ
นี่ก็แพ็คเสร็จแล้ว เป็นยังไงที่มาทำดินเพาะปลูกขายเนี่ย คือกำไรได้พอใช้ไหมคะ
กำไรมันก็ได้อยู่นะ มันก็ได้พอใช้ ได้พอใช้จ่ายหมุนเวียนจ่ายค่าลูกน้องได้กินได้อยากอยู่
อ๋อ
แต่ก่อนนะทำขายเกี่ยวกับตลาดนัดคลองถมนะขายตัวเอง มาขายดินมาทำดินส่งต้นไม้เพราะช่วงที่โควิดเข้ามาพอดีก็เลยพลิกโอกาส ถ้าเราไป มุ่งจะขายตลาดอย่างเดียวโควิดเข้ามาเราก็ขายของไม่ได้ เราก็เลยมาเปลี่ยนขายทำเรื่องดินส่งร้านค้าร้านต้นไม้ร้านพันไม้มีทั้งมะพร้าวสับ
อ๋อ
ที่เราแปรรูปของมะพร้าวทุกสิ่งทุกอย่างออกมา
อืมค่ะ นี่ก็เป็นการทำดิน ทำโรงงานดินเพาะปลูกของท่านตั้นนะคะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ